เราทานข้าวร้อนเลยจ้ะ
มืด
ทุ่งเกวียนเนาะทุ่งเกวียนตอนเช้าเช้าๆเลยมาดูมาดู อันนี้จะไป จะไปต่อภูทับเบิกมาแวะหาเสบียง
ใส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มค่ะ
มาแวะหาเสบียงที่กาดทุ่งเกวียน
ไส้อั่วร้อนๆนะคะ
นี่ไอ้ข้าวซอยน้องแพง
หาเสบียงก่อนอันนี้ขนม ขนมเยอะแยะเลย อันนี้มันโซนนี้ปิด
กำลังเปิดกันอยู่
เรามาเช้ากันเรามาถึงเช้าจัด
เช้าไป
เขากำลังกำลังเปิดกัน
มาเช้ามาหนาวอะสิบห้าองศา
ตอนนี้สิบห้าองศาครับทุกคนที่ลำปางครับ
สิบห้าอง
น้ำพริกร้านไหนครับที่เรากิน
ไม่รู้เชิญก่อนเจ้า ช่วงนี้ไส้อั่วเห็ดเผาะไส้อั่วหมูไส้อั่วปลานะจ๊ะ เออเอาอันนู้นร้อนร้อนนู่นนู่นนู่นอันนู้นน่ะควันขึ้น
อันไหน
อันนี้ก็ควันขึ้น
เป็นร้านของฝากเราโดยตรงจากร้านแอด
ร้าน
เอาไหน
โอเค
แอดแอดจ้าอัดแทงชิมได้ลูกมามาชิมก่อน มาร้านน้องมิ้นจ้ะชิมก่อนมามามาชิมไหมแอดได้ชาเขียวอัดแทงอ่ะมาชิมก่อนลูก ร้านน้องมิ้นจ้า
นี่ร้านร้านน้องมิ้นนะครับ
ชิมได้นะ มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะจ๊ะไส้อั่ว
เอาไหน
อ่ะชิมเธอ
เอาไหน เผ็ดน้อยเผ็ดมากชิมลูก
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดมากใช่ไหมครับ
อ่าน้องชิมเผ็ดน้อยก่อนเผ็ดน้อยจะเผ็ดนะเผ็ดน้อยก็เผ็ดเหมือนกันไม่ใช่ไม่เผ็ดนะลูก แค่หมูน้องชิมได้นะลูกน้องผู้หญิง ชิมเลย อันนี้เผ็ดมาก
นี่เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยก็เผ็ดนะ ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะ
อันนี้เผ็ดมากนุ่มมันนุ่มนุ่มดีเนาะ
ลองลองลองอร่อยอร่อย แต่หั่นทานในรถก็ได้นะคะ
เผ็ดน้อยก็เผ็ดอะนะ
อืม
หั่นทานในรถก็ได้
เห็นไหม
ชิมดิ
นี่ดิ
เฮ้ยเผ็ดมากเหรอ
อืม อันนี้ดีกว่า
อ่ะลองลอง
มันก็ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ่ะลองลูกลอง
เหมือนกัน
เหรอ เอาเผ็ดมากดีกว่าเนาะ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวจะได้ไม่เลี่ยน
เป็นกิโลลดได้นะ อุ้ย
เอาครึ่งโลบอก
แค่หมูน้องน้องเอาไปชิมน้ำพริกหนุ่มดู
อืม
อ่ะ
อืม อร่อยอร่อย
อ่า ลองลองลองทุกตัวมีให้ลองหมดเลยตรงนี้
นี่น้ำพริกหนุ่มครับทุกคน
น้ำพริกหนุ่มจะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
อืม อืม
ลองเลยลองเลย
อ่ะฉันถ่ายให้เธอ เธอชิม
อืม
เป็นไง
อันนี้ อันนี้เผ็ดมาก
เจ้า อันนั้นจะเป็นเผ็ดนักนะคะ
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ด
นี่เผ็ดมาก
อันนี้เผ็ดมาก
อันนั้นเผ็ดนักเผ็ดน้อยอะไรกัน
อันนี้เผ็ดหนัก อันนี้ไข่หมูเผ็ดหนัก
แค่หมู น้ำพริกหนุ่ม
อืม
เออ
น้ำพริกหนุ่ม
เพลงงเผ็ดนะ
เราแบบไหนดี
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
เอาเผ็ดน้อยดีกว่า
อืมเผ็ดน้อย
เท่าไหร่ดีคะ
สี่สิบบาทหมดแล้วครับ
อะไรนะลูกน้อง
ทานเลยครับ
จับไปข้าวเหนียวน้อง
ทานทาน ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทลูก
ข้าวเหนียวก็มีเหรอครับ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวนึ่งก็มีดู
เออข้าวนึ่งก็มีเอา
มี มีทั้งข้าวนึ่งข้าวเหนียวทุกคน
แหนมก็มีทุกคนดู
แหนมก็มีทุกคนเอ้ย
เนี่ยตากับยายแหนมหม้อหมู เป็นแบบถ้าเป็นของฝากก็ได้นะครับ
ชิมก่อนได้นะคะชิมก่อนได้นะคะ
เป็นของฝาก
แต่เราต้องขึ้นดอยอยู่เนาะฝากไทยไม่ได้
อ๋อแหละน้องแหละแม่หาแม่เด้อค่ะ
ก็
ลงดอยมา ดู
ครับ
ดูข้าวนึ่ง
อืม
หอนนะลูกนอ
แม่ค้าก็งามงามฮะครับ
ขอบคุณเจ้า
ด้วยรถเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณเจ้า
ในซอดี
ชิมเลยชิมเลย
อากาศเย็นเนาะสิบห้าองศานะครับ ตอนนี้
ใช่สิบห้า
ใส่หมวกกัน
ใส่หมวกก่อน หนาว
หนาว
ลำปางหนาวขนาดนี้
อุ่น เออลำปางหนาวมากไง
ลำปางหนาวมากตอนนี้
ลำปางหนาวขนาด
กินฟานหมีด้วยนะครับเนาะ
มาแล้วครับ แกงกวางหมูป่าตังในเลยเนอะ
เออ ที่เป็นข้าวเขาแล้ว หมูจุ
หมูไม่ผ่าอันไหน
เป็นไร
หมูจะได้อ่ะ
หัวใจอันน่ะต้นมันย่างออกอย่างของปลาเลยนะหัวใจร้อนหัวใจกินปลาเลย
เจ้า ข้าวข้าว
หมูเป็นต้นเป็นฟาร์มนี่ฟาร์มถูกกฎหมายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ดู เจ้าแม่นแล้วค่ะเป็นเป็นเจ้าห้อง
หมูป่าหมูป่าถูกกฎหมายหมูป่าเลี้ยงเนาะเป็นกวางกวางฟาร์ม
เจ้าคือ กวางฟาร์มเจ้าถ้าเป็นหมูนี่คือจะเป็นวัดจะบอกขึ้นนะว่าป่อเป็นบ้านแม่ตายนะลูกแต่ไม่กล้าว่าจะบอกจี้อะนะเจ้าอ่ะเอาอย่าง
ครับ
เอา
เพิ่มแม่มลูกเอาแค่หมูก็
ก็เลี้ยงกันนักละเดี๋ยวเนาะ
แม่นมันมันเราไปแยกแค่อันกับบ่ได้เนี่ยตอนมัน
เอาอย่างก่อเอาแค่หมูไหม
เอาเอาน้ำพริกเหรอ
พี่เอาใส่ถ้วยน้อยบ่ลูกก็ว่าใส่ถุงเอา
ใส่ถ้วยน้อยก็ได้ครับ
ใส่ถ้วยน่าจะได้เนอะเดี๋ยวจะแป๊บแป๊บ
อร่อยนะทุกคนนี่ มื้อเช้า
ไส้อั่ว
มื้อเช้าของเรา
อ่ะ
กินแป้เลย
เอาไว้
อืม ไม่ต้องถึงรถละ ชิมเลย
โอ้
อ้ำไส้อั่วลำปางกาดทุ่งเกวียน
อืม อืม อืมอร่อย
อร่อยไหม อร่อยข้าวนึ่ง
ทุกคนนี้
จบข้าวนึ่งแล้ว
ยกข้าวนึ่งเฮาแล้วครับ
อืม
อืม
ลำ
ลำ
เอาเลยอ่ะ
ลำแต่แต่
อืม
หนูเอาใส่ตรงนั้น
อืมเหมาะครับ
จ้า ไส้หวานข้าวเหนียวจ้าพี่สาวลำหน่ะเจ้า
เท่าไหร่คะ
ก็เป็นหกสิบบาทลูก มา
อือหือ
อ้าวแล้วไอ้หมดเนี่ยค่ะ
เจ้าหกสิบบาท
อ๋อ
ไส้อั่วเท่าไหร่
ไส้หวานห้าสิบน้ำพริกหนุ่มสิบข้าวเหนียวสิบพอไหมเออข้าว
พอไหมพอเนาะ
อ๋อค่ะ
ไส้หวานสี่สิบ
อ๋อ
โหถูกมากเลย อร่อยครับ
น้องนึก
อัน
ชิม
ว่าคิด
นี้อร่อย
ได้นะคะ
นึกว่าคิดผิด
เดี๋ยวจะไปลง YouTube
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
อ่ะ
อร่อยแน่
ขอบคุณจะนั่งนะคะคุณเด้อ
นี่นะครับ ทุกคน
หน้าขาลงดอยมาไว้หากับแม่
อะไร
นะครับ มาแวะได้นะครับผมที่ลำปาง แม่กาของงาม
การกันงามลำกันลำเอาลูกอ่ะ
ลำก่อนลำ
ขอบคุณจ้าพี่สาวมาชิมก่อน
จ้า ไปแล้วครับผม
น้องมาชิมได้นะลูก ชิมก่อนไหมพี่สาวมาชิม
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับทุกคนตามมา
ข้าวซอยตัด
อันนี้จะเป็น
อะ
เข้ามาดูก่อนได้ค่ะ เข้ามาดูก่อน
อร่อย
โอ้ย
นะคะขนมของฝากจากเทียมโทนเทียมดองชิมได้นะคะพี่
อ๋อนี่ไงที่หากระเทียมโทนกันที่ขายตลาด อันนี้ไงครับ
อ๋อ
โทนดองสามรส
ค่ะ อันนี้จะสามรสค่ะจะมีกลิ่นกระเทียมนิดนึงนะคะ ถ้าตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งจะหวานกรอบเลยค่ะพี่ จะไม่มีกลิ่นกระเทียมเลย
เหรอครับ
ถ้าตัวนี้ธรรมชาติจะเผ็ดฉุนเลยค่ะ
อันไหนธรรมชาติครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอทำไมมืดอะเธอกล้อง
เออ
ถ่ายดีๆจ้ะไม่ต้องจับมันเนี่ย มันเป็นเออ
มันเอียงอะ
มันเอียงไงเขาเป็นไม้กันสั่นอยู่แล้ว
อ่าหนูให้ชิมนะคะ
โอ้ไม่เป็น เหมือนลูกชิดเลย
อันนี้จะหวานกรอบเลยไม่มีกลิ่นกระเทียม
อันนี้ อืมกระเทียมโทนครับอันนี้ไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ ถ้าตัวนี้จะมีกลิ่นขึ้นมานิดนึงโอ๊ยตกโอ้ยเอาใหม่ค่ะ
ชิมดู อุ้ยอุ้ยโอ้ย พอละมันไม่ต้องครับ อันนี้
อันนี้จะเป็นสามรส จะมีกลิ่นกระเทียมขึ้นมานิดนึง
อืม อร่อย
ถ้าตัว
อันนี้ร้อยอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะตัวนี้เป็นกระเทียมเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นธรรมชาติไม่สกัดสีไม่สกัดกลิ่นเลย
อันไหนอร่อย อันนี้อร่อยกว่าเนอะ
อืม เอาสามรสดองบ่มันเผ็ดเปล่า
เยอะ
ถ้าแบบนี้จะเป็นชุดละร้อยจะมีสามรสกับน้ำผึ้งอยู่ด้วยกัน หรือว่าจะเอาอย่างไหนอย่างหนึ่งก็ได้
เอาเอา
หรือจะตักเอาเป็นโลครึ่งโลก็ได้
ตักตักเป็นถุงได้ก็จะกินข้าวๆเฉยๆครับ
ได้ค่ะ เอาเท่าไหร่ดีคะ
ขายยังไงครับสามสิบสี่สิบ
ถ้า
เอาค่าขีดหนึ่งสามห้าสามขีดร้อย
อะเอาสามขีดร้อยกันแล้วกันเนาะ
อืมเอา ฮะ
สามขีดร้อย
อืม
เอาร้อยหนึ่งนะคะ เอาสามรสนะคะ
เอาสามรสเนี่ยค่ะ
ขึ้นดูก่อนได้ค่ะขนมของฝากค่ะพี่ชิมได้ทุกอย่างเลยนะ
อืม อร่อยเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย แค่ทุ่งเกวียนลำปาง
ถ้าเป็นแพ็คงั้นจะสามห้าสามแพ็คร้อยเลยค่ะ
อืม นี่
สรรพคุณอะไรบ้างครับกระเทียมโทน
หลานสาวชอบกินข้าวซอยตัด
ความดันลดเบาหวานได้
เอาข้าวซอยตัดไปให้หลานหน่อย
ทานเลยค่ะวันละสองสามเม็ด
นี่
เป็นยาได้
โหเยอะขนาดเลยเหรอน่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
เยอะมาก
อ๋ออันนั้นที่เรากินรสรสผักอร่อยเนาะ
อ่าไอ้เค้กชอบกินใช่เหรอ
เออรสผักเนาะ
อันนั้นจะอันละแปดสิบบาท ถ้าเอาคู่หนึ่งหนูคิดให้ร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้จะสี่ห่อร้อยเลยค่ะ
สี่ห่อร้อย
ค่ะห่อละยี่สิบห้าบาท
ขายดีนะเนาะ
ก็พอได้ขาย
เอ๊ะวันนั้นมันก็กินช็อกมิ้นท์นี่กว่าเนอะออนเนาะ
อะไร
ช็อกมิ้นท์ที่เราซื้อไปมันก็ชอบเนาะเอานี้อันเนี้ย
ถ่ายดีกว่าตัวไม่ได้หนึ่งกล้องวัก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 
จะหวานกรอบ
ยังไม่ขึ้นโลค่ะ
เอายางละครึ่งโลนะคะ
อะเดี๋ยวคิดตังค์ที่ก่อนก็ได้อะ
อ่าหนูคิดตังค์แป๊บนึงนะคะพี่
อ๋อ
อันนี้อินทผลัมหนูคิดให้
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่
สาวบาทร้อนๆจ้ะน้องร้านน้ำใจพี่หน่อย
พี่เขาให้ชิม เราไม่
ชิมก่อนชิมก่อนถูกใจค่อยซื้อ
เอาชิมได้ครับอะ
ชิมได้ชิมได้น้องสาวร้านน้ำใจหน่อยค่ะคนสวยชิมก่อน
อ๋อโอเคขอบคุณนะ
ถูกใจค่อยซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันอร่อยนะ นี่ไม่แข็งค่ะร้อนโอ้โอ้แกะไม่สวยเลยนะ ถ้าเป็นโลพี่ลดให้ห้าสิบบาทเหลือสองร้อยครึ่งโลร้อยเดียวจ้าร้อนนะ อันใหญ่หวานมันอันเล็กหวาน
เอาไหม
เอาถุงเล็กก็ได้
ร้อยยี่สิบห้าก็ให้ร้อยเดียวจ้ะ
เอาร้อยหนึ่งเอา
พี่ตักให้ใหม่ร้อนๆแบบนี้
เอาแบบเนี้ย เอาแบบร้อยแบบนี้นะ
จ้าเอาร้อยเดียวจ้าเดี๋ยวพี่ตักให้ใหม่ร้อนๆตัวนี้ร้อย
แวะที่ไหนมันได้ซื้ออะ
ร้อยยี่สิบห้าให้ร้อยเดียว
ลูกไหนลูกใหญ่ๆใช่ไหม
ลูกเก่าลัดจ้า
อันนี้ลูกใหญ่เหรอครับ
อันนี้ลูกเล็กค่ะ ลูกเล็กญี่ปุ่น ลูกใหญ่จีนค่ะ
อ๋ออันไหนลำอะ
อันนี้หวานหวานกว่าญี่ปุ่นหวานกว่า
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
อันนี้จีนจะแข็งหน่อยจ้ะจีนจะแข็งหน่อย
อันนี้จีนเหรอครับ อืม เกาลัดครับเกาเกาลัดเกาลัด
มีสองเม็ดอืม เกาลัดจีน อันนี้ญี่ปุ่น
อืมไออันไอตัวใหญ่นี่จีนนะครับ
จีนจีน
แล้วก็ไซส์เล็กนี่อ่าเกาลัดญี่ปุ่นนะครับทุกคน
อันนี้ญี่ปุ่น ค่ะคนสวยเอาร้อยเดียวนะคะ
เนื้อเหลืองมากเลย
อันนี้ใหม่ร้อนๆจ้ะ
อืม
ร้อนนะคะ อันเล็กจะออกหวาน อันใหญ่หวานมัน
อืม
เนาะอันเล็กหวานกว่าเนาะ
ใช่ อันเล็กหวานกว่า ให้อีกเม็ดนึงร้อนนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ค้าใจดีน่ารักมากเลย
จ้าค่ะ จ้า แม่ค้าใจดีค่ะอยู่ร้านที่ห้าเลยอืมนะคะทีนี้เราจะปิดไหม
ยังไม่ได้
นี่สีสวยเนาะ
คะ อืม
สีของมันสวยนะลองกินซื้อฝากแม่หรือยังอะ
ไม่ค่อยกินหรอก
ให้เขากินเหรอ
มันจับเอาเรื่องคือพันเอาไปให้ให้ลุงลอย
ขอบคุณค่ะน้องสาว
ให้เราไปซื้อที่เด่นชัย
อืมไปไปรนครับ เดินทางต่อไปอีกไกลอยู่ รถทางนี้ รถทางนี้
กินกาแฟไหม
ไม่
ไม่กิน
ดีครับ
ได้แล้ว เยอะเลย
อ่า ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถเร็วนี่นี่โอ้ยตรงนี้เป็นที่นั่งรถมาก่อนไม่ใช่
อืม ตอนกลางวันนะครับ ตอนสายๆเดี๋ยวก็รถเต็มหมดเลยนะทุกคน สายๆกลางวันนะ
ผ่านไปผ่านมาต้องแวะให้ได้เลยกาดทุ่งเกวียนค่ะฝากเนาะ
ไป ครับ สายๆมา
ขากลับลงมาข้างล่างของฝาก
รถรถจอดเต็มเลยเนาะ
ใช่ คนรถบางทีนะหาที่จอดรถไม่ได้เลยนะ ถ้ามาสายๆแบบนี้หน่อย ขนาดช่วงนี้เช้าๆเนาะหกโมงเช้าอ่ะ คนยังเยอะอยู่เลยค่ะทุกคน
ไปครับ ไปเดินทางต่อเลยทุกคน
แหล่งซื้อของ
เดินทางอีกไกลอยู่ครับ
บวกอีกแปดสิบบาท
อันนี้ แปดสิบ อันนี้
อีกห้าสิบบาทห้าสิบแล้วก็บวกกระเทียมอีกหนึ่งร้อย
อือหือ
อืม
เป็นห้าร้อยพอดีค่ะ
ห้าร้อยพอดีเลย
โอ้โห
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ห้าร้อยถ้วน
ยังไม่ได้ไปไหนเลยห้าร้อยแล้ว
อ่านี่ดูแถมให้ค่ะพี่ไว้กินบนรถค่ะ
อืม โอเค
ขอบคุณค่าแถมร้านอะไรคะหนูชื่อร้านอะไรคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ร้านแอดค่ะ มาก็แวะได้นะคะ
เปิดเช้าก็ได้ขาย
อ่า
ค่ะ